คุณเข้าวัดเพราะอะไรโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์หลายคนบอกว่าเข้าวัดเพื่อเตือนสติ เข้าวัดเพื่อสร้างบุญสร้างบารมีสร้างทานสร้างกุศล แต่คุณเชื่อไหมครับว่าปัจจุบันนี้ มีมากกว่าครึ่ง ที่เข้าวัดเพื่อติดสินบน คุณกำลังติดสินบนกับสิ่งที่คุณมองไม่เห็น ขอให้ลูกช้างกลับไปครั้งนี้แล้วร่ำรวย ได้เลขสองตัวสามตัวตรงๆ เมื่อลูกช้างได้ สมความปรารถนาแล้ว ลูกช้างจะกลับมาแก้บน นี่แหละครับ คุณกำลังติดสินบนกับสิ่งที่คุณกำลังมองไม่เห็น ในสมัยนี้ครับ คุณหมดหนทางในการสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วหรือเปล่า คุณลองดูนะครับว่า สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นรอบข้างคุณนะครับ มันได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณเอง หรือได้มาเพราะการติดสินบน เพราะงั้นถ้าเกิดคุณติดสินบน หรือเป็นการยื่นหมูยื่นแมวกับสิ่งที่คุณกำลังมองไม่เห็น เมื่อฉันถูกหวยครั้งนี้ แล้ว เดือนหน้าฉันจะเอาของมาแก้บนมาถวาย แสดงว่าคุณเองไม่มีคุณค่าในการที่คงอยู่ในความเป็นมนุษย์เลย สิ่งที่ดีที่สุดเป็นไปได้ไหม สร้างด้วยน้ำพักน้ำแรง สร้างด้วยความรู้ สร้างด้วยสติปัญญา หลายคนยังคงมัวเมาและจมปักกับสิ่งเหล่านี้อยู่ จึงขอเตือนนะครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ อาจจะทำให้คนประสบความสำเร็จ แต่เมื่อเราประสบความสำเร็จแล้ว เราอย่าเหลิงกับสิ่งที่ได้มา นิดๆหน่อยๆ บางคนส่วนมากหมดเนื้อหมดตัวกับเรื่องพวกนี้ก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำอะไรเองได้ด้วยความสามารถของเรา ด้วยสติปัญญาของเรา มันจะเกิดความภาคภูมิใจมากกว่า และสิ่งที่ได้มา มันจะมีคุณค่าทางด้านความรู้สึกและทางด้านจิตใจมากกว่าการที่เราติดสินบนจากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ